อืม รีบขาอะไรจังเลย
นี่
มีอะไรอย่างนี้
ไป
นะ นั่นอย่ามองนะ
วิ่งแล้ว ศูนย์ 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 ศูนย์เอาเดี๋ยว เอาขึ้น
ระวังเข้าไป
ตัวใหญ่ครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับผมแต่ว่าไม่รู้หลุดแล้วไหมครับ ดีขึ้นมาดีเลย นี่ครับ ไม่ว่า
มันทำไปถึง
อันนี้นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ เดินมาสักพักนะครับแล้วก็ขึ้นมานั่งที่บนบกนะครับผม ตอนนี้ก็เราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันนะครับผมว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างนะครับมาดูของทีมงานนะครับ เพิ่งขึ้นมาสดสดร้อนๆเลยนะครับผม นี่จะเป็นกุ้ง หลายชนิดอยู่นะครับมีกุ้งหางม่วงกุ้งตีนแดงแล้วก็ปูม้าด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะ เอาออกมาให้ดูนะครับให้ชมกันนะครับผม ว่าคืนนี้เรามานขนาดไหนนะครับ มีทั้งปลาหมึกด้วยครับผม โอ้โหคืนนี้เราก็ได้เยอะอยู่นะครับ นี่ครับผม โอ้โหกุ้งทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ ส่วนมากจะเป็นกุ้งหางม่วงนะครับผม มีปูดาวด้วยนะครับผม
อ๋อจะแบบปวนฮะ หาเยอะ
โอ้โหปลาหมึกครับผม นี่ ปูม้านะครับ ทุกคน เยอะอยู่นะครับ โอ้โหกุ้งตัวสวยๆนะครับ ดูครับผม ของทีมฮานะโอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่นะผม โอ้โห ตัวสีเหลืองเลยนะครับ มีอีกไหมครับตัวใหญ่ๆนี่ครับ โอ้ สวยๆครับผม ไม่มีแล้วนะครับตัวที่ใหญ่แบบนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็ได้เยอะอยู่นะครับมากับทีมงานนะผมทีมงานก็ได้เยอะนะครับ ตัวสวยนะครับผม ก็วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูของผมด้วยนะครับ นี่เราจะมีกุ้งนะครับผม กุ้งของเรานะครับได้เยอะใช้ได้อยู่นะครับมีปลาหมึกด้วยนะครับผม เป็นปลาหมึกกระดองนะครับ เดี๋ยวผมเอากุ้งออกมาให้ดูนะครับผม นี่ครับ สวิงอันนี้เอา ออกง่ายๆนะผม เดี๋ยวผมแกะ สายยางก่อนนะครับ เมื่อตะกี้นะครับผม จับกุ้งครับลืมผูกสายยางนะครับ กุ้งหลุดหมดเลยครับผม เสียดายนะครับผม แต่ว่าก็ ไม่ท้อนะครับก็หากุ้งต่อครับได้มาแค่นี้นะครับผม ก็ไม่เยอะนะครับวันนี้ นี่ครับ นี่ครับทุกคน ดูนะครับมีทั้งปลาหมึกทั้งกุ้งเลยนะครับกุ้งเราก็ได้ที่ผัดนะครับผมนี่เป็นกุ้งราคาแพงนะครับผม ดูครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับผม นี่จะเป็นกุ้งตีนแดงนะครับ นี่ปลาหมึกเราได้3ตัวนะครับ ได้กุ้งหลายตัวอยู่นะครับทีผัดเลยครับผมแล้วก็ในนี้ก็มีนะครับผม มีทั้งหอยชักตีนกุ้งนะครับดูครับทุกคน นี่ไม่ทีออกมาแล้วนะครับผม นี่ครับ กุ้งทั้งนั้นนะครับแล้วก็หอยชักตีนแล้วก็หอยเข็มนะครับผม ก็ได้2มื้ออยู่นะครับ โอเคนะครับผมทุกคนวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ อุ้ย ยังขอลาไม่ได้ก่อนนะครับผม มีปูด้วยครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวใหญ่นะครับไฮไลท์วันนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผม ล้างก่อนนะครับ <laughs> นี่ติดโคลนมานะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอล้างก่อนครับ ปูตัวนี้เป็นปูม้านะครับ นี่ครับ โอ้โหได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปูนะครับได้ทั้งหมึกนะครับผม นี่ครับ สมราคาที่มาคืนนี้นะครับผม นี่ครับ อาหารทะเลนะครับ ซีฟู้ดครับผมน้ำจิ้ม หรือว่าเอากุ้งไปผัดดีนะครับผม เราต้องนึกเมนูก่อนนะครับเดี๋ยววันอื่นนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำเมนูให้ดูด้วยนะครับ ย่างกุ้งย่างหมึกนะครับผม นี่ครับ วันนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมเปลี่ยนจาก หาไม้ด่างมาลงทะเลบ้างนะครับผม โอ้โหตัวนี้ เนื้อหวานสุดยอดนะครับผม โอเคครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ